ป่วยดีขนาดผมนี่ กับน้ำสักหน่อย ยกโซดเลยครับผม สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาแยะนี่เลย ต้มยำป่านี้นะผม ครับผมส่วนนี้คือปลานิลของเขานะครับผมหนึ่งตัวเต็มๆครับส่วนนี้เครื่องเคียงมันนะครับ นี่จะมี มะเขือส้มนะครับผมหรือว่ามะเขือเทศนะครับผมข่าจะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะครับผมรากผักชี ส่วนนี้คือพริกแห้งทอดนะครับผมพริกขี้หนูนะครับผม มะนาวฮะแล้วก็ผักชีโรยหน้าครับผมผักชีฝรั่งนั่นแหละนะครับผมแต่ก่อนอื่นที่เราจะย่างนะครับผมนี่ เราต้องกินน้ำสมุนไพรเขาก่อนนะผมมา ใส่ให้ สักแก้วนะผม นี่เลย น้ำสมุนไพรสุดเด็ดนะผม
ยอครับ
อืม สุดยอดครับ ไปเอาไปลงมือทำต้มยำป่านิลเขาดีกว่านะผมไปกำนี้ก็ได้เวลาที่เราจะลงมือทำกันนะผม นี่เครื่องเคียงเขาตะเกียบ บางคนเพื่อนจะใส่มะเขือส้มนี่ทีหลังนะครับผมมะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศนั่นแหละนะครับผมแต่ผมนี่จะใส่รอบเดียวเลยเอลงไปเลยครับผม ใส่เครื่องเคียงลงไปให้หมด รอให้น้ำเดือดแหมสักกำนะครับผมละเดี๋ยวเขาค่อยมาใส่ป่าเขานะครับผมไปครับ มาครับผมตอนนี้ น้ำเขาก็ได้เดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมน้ำเขาได้เดือดแล้วอีเนาะ กำนี้เขาก็มาใส่ปลานิลเขาเลยนะครับผม ปลานิลปลานิลนะผมนี่เลยใส่ลงไปเลยครับ นี่ โอเคพอใส่ปลาลงไปแล้วเขาก็มันต้องโคนมันนะผมเดี๋ยวปลามันจะคาวนะผมเอาลาไว้จะอีแหมรอบนะครับผมคือน้ำมันเดือดขึ้นมาแหมสักน้อยนะผม นะครับกูคน ระหว่างที่ น้ำมันเดือดนะผมถ้ามีฟองขึ้นมาจะอีนะครับเราก็ตักฟองมันออกนะผม ก็ตักออกนะผมตักออกหรือว่าเอาตักขว้างนะผม ตักฟองมันขว้างเลยนะครับ ไม่ต้องตักป่ามันขว้างนะผมตักกระฟองมันขว้างพอแล้วครับ มาครับผมกำนี้ป่าเขาเริ่มสุกแล้วนะครับเราก็ใส่นี่เลยมะขามเปียกนะครับผม นี่ใส่ลงไปเลยมะขามเปียกของเขานะครับนี่ ต่อไปผงปรุงรสนะผมใส่ไปเลยนี่ฮะ อืม เกลือสักหน่อยฮะ ใส่ลงไป ต่อไปน้ำปลานะผมสักหน่อยนะผม โอเคครับ ไม่ต้องโคนเตือนนะผม สำหรับไผ่ที่ชอบรสชาติจะได้ก็ปรุงเพิ่มได้นะครับผมแล้วแต่ความความชอบของบุคคลเขานะครับแต่ละคนเขาชอบเหมือนกันเนาะ นะครับผมคราวนี้ปลาเขาก็ได้ซุกได้ตีแล้วนะครับ ขอลองชิมดูก่อนนะผม ว่าเครื่องปรุงเขาได้ที่หรือยังนะครับผมลองชิมดูครับ อืมโอเคแล้วครับ ถ้าได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกโขกลงมาเลยนะครับผมนี่เลย เอาเทลงไปครับ กรอบพริกขั่วนะผมพริกแห้งคั่วครับใส่ลงไปเลย ผักชีโรยหน้าครับหรือว่าผักผักชีฝรั่งนั่นแหละนะครับผม ใส่ลงไป นี่ครับ ต่อไปครับใส่น้ำมะนาวสักหน่อยนะผม นี่ ใส่ลงไปเลย เครื่องเคียงครบขนาดนี้คงมาคาวแล้วนะครับผม โอเคครับ ว่าตะกี้เราใส่น้ำมะขามเปียกไว้แล้วนะครับผมเราก่อนมันต้องใส่น้ำมะนาวนักนะครับผม โอเค ลองชิมดูครับ โอเคครับรสชาติพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับผมไปเราไปใส่จานหรือว่าถ้วยกันนะครับผมไปครับ ครับผมกำนี้เราก็เทลงเลยครับ
ว้าว
โอ้ยสุดยอดครับผมครับก่อนที่เราจะกินนะผมเราต้องยกน้ำสมุนไพรก่อนนะผมนี่ สีเข้มข้นน่ากินนะผมยกเลยครับ นี่หมดแก้วครับผม ได้เวลาชิมปลาแล้วนะครับผม ลองเอาเนื้อเน้นๆเลยครับ อืม เนื้อเปื่อยดีขนาดครับผมนี่ กับน้ำสักหน่อยยกซดเลยครับผม อืมรสชาติลำสุดยอดครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม